สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ พบกันวันนี้รอบค่ำๆ 17 นาฬิกาเศษๆ 21 กันยายน 2568 พี่น้องอสมฟังทางนี้ครับ ช่วงนี้ครับ ก็ไม่มีข่าวอะไรที่ หวือหวาเท่าไหร่เกี่ยวกับอสมนะครับ ก็จะมาสรุป เรื่องที่เกี่ยวข้องกับอสมและเป็นประโยชน์กับอสมให้ฟัง สัก 2-3 ประเด็นนะครับ ประเด็นที่1ครับค่าบริการอสมนะครับ อันนี้เป็นประโยชน์โดยตรงกับพี่น้องอสมเลย ค่าบริการอสมเดือนละ 2,000 บาทของเดือนกันยายน 2568 จะโอนวันที่ 15 ตุลาคม 2568 นะครับ โอนค่าบริการอสม เดือนกันยายน 2568 โอน 15 ตุลาคม 2568 แต่ย้ำนะครับย้ำ อย่าลืมส่งรายงานอสม1นะครับ ต้องส่งรายงานอสม1ด้วยแอปสมาร์ทอสมภายในไม่เกิน 25 กันยายน 2568 ส่งได้แล้วนะครับขณะนี้ ส่งช้าสุดอย่าช้ากว่า 25 กันยายน 2568 นะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้เงินค่าบริการ 2,000 นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องมาพูดมาคุยมาย้ำเตือนกัน กลัวพี่น้องอสมลืมครับ ไอ้ที่ส่งก่อนหน้านี้เขาไปนับนะครับ ส่งก่อนหน้านี้ ส่งที่ช่วงที่เขาจะนับ ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานเขาจะติดตามดูว่าใครส่งไม่ส่งเนี่ยเขาจะเอาในช่วงวันที่ 20 ถึง 25 กันยานี่แหละครับ ใครส่งในช่วงนี้เขาจะ เอาไปรับรองเพื่อให้รับค่าบริการนะครับ ส่วนส่งก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงก่อนหน้านี้เขา 1 กันยาเป็นต้นมาใครส่งมาจนถึงก่อนหน้านี้เขาไม่รับนะครับ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลไม่เต็มเดือน การรายงานผลการทำงานของอสมนี่ถ้าใครส่งในช่วงงวดนี้ ใกล้ๆ 25 กันยายนนี่เขาจะรับ เอาไปรับรองเป็น ได้รับค่าบริการของเดือนกันยาโอนวันที่ 15 ตุลานะครับ อันนี้ก็แจ้งให้ทราบเรื่องที่1นะครับ อันนี้อย่าลืมสำคัญมากนะครับ เรื่องอื่นๆนะครับ มันก็มีโรคเกี่ยวกับ ปลายฤดูฝนแล้วมีโรคเกี่ยวกับเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่อะไรประมาณนี้ไข้หวัด ทั่วไปไข้ไวรัส RSV เกี่ยวกับเกิดขึ้นในเด็กไข้หวัดใหญ่เกิดได้ทุกเพศทุกวัยอะไรก็แล้วแต่ก็ระมัดระวังสุขภาพด้วยนะครับพี่น้องอสมช่วงนี้ปลายฤดูฝนแล้วนะครับปลายฤดูฝนแล้ว ฝนก็จะเริ่มตกชุกขึ้นในหลายพื้นที่เพราะว่า มีร่องความกดอากาศต่ำกับมรสุมต่างๆพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่จะมีฝนตกชุกมากขึ้นนะครับ ก็ไม่เกี่ยวกับพายุที่อยู่ในทะเลนะ พายุที่อยู่ในทะเลนี่เป็นพายุ ถึงกับไต้ฝุ่นหรือยังตอนนี้ไม่ทราบมันมีพายุที่อยู่ในทะเลและมันไม่เข้าประเทศไทยนะเขาบอก มันจะไปทางประเทศอื่นโน่นนะ กรมอุตุนิยมวิทยาเขาบอกอย่างนั้นแต่ที่ประเทศไทยมีฝนตกชุกขณะนี้มันเป็นเพราะมรสุม นะมรสุมแล้วก็ร่องความกด ร่องมรสุมแล้วก็ความกดอากาศต่ำมันมีปกคลุมแถวภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีฝนตกเยอะหน่อยพอฝนตกอากาศแปรปรวนอากาศเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่เชื้อไวรัสมาในอากาศมันมีเยอะแยะ ไข้หวัดธรรมดาไข้หวัดใหญ่ ไวรัส RSV ต่างๆก็เกิดขึ้นได้นะครับ ก็วิธีป้องกันตัวเองก็สวมหน้ากากอนามัยอยู่ห่างล้างมือทำเหมือนป้องกันโควิดนี่นะครับล้างมือบ่อยๆนะครับล้างมือก่อนกินข้าวล้างมือก่อนจากออกจากห้องน้ำห้องส้วมก็ต้องล้างมือนะครับ ไปที่อื่นมาก็ต้องล้างมือป้องกันตัวเองเกี่ยวกับเชื้อไวรัสป้องกันคล้ายๆกับโควิดนี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาบอกมากล่าวกับพี่น้องอสมวันนี้นะครับ เรื่องร่างพรบอสมก็ อยู่ในขั้นตอนการออกกฎหมายในสภาผู้แทนราษฎรนะครับวันนี้ กรรมาธิการ ที่คณะกรรมาธิการที่สภาผู้แทนราษฎรแต่งตั้งขึ้นมานั้นเขากำลังพิจารณาเป็นรายมาตราอยู่พิจารณาปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมส่วนไหนที่จะมันไม่ดีส่วนไหนจะเป็นโทษแก่อสมเขาจะตัดทิ้งนั่นแหละส่วนไหนเป็นประโยชน์อสมเขาก็จะคงเอาไว้แล้วก็มีการเรียบเรียงตัวอักษรให้เป็นภาษาราชการให้มากภาษากฎหมายให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการตัดตรงนั้นเพิ่มตรงนี้ ตรงไหนดีอยู่แล้วก็คงไว้ในมาตราต่างๆอันไหนมันดีอยู่แล้วอันไหนไม่ดีตัดอันไหนไม่ดีเพิ่ม เข้าไป ในการพิจารณาของคณะกรรมาธิการมันเป็นการพิจารณาในวาระสองของการออกกฎหมายในสภาผู้แทนราษฎรนะครับเมื่อคณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จเขาก็จะนำเรื่องเข้าที่สภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาวาระสอง วาระสองเนี่ยเขาจะมีการพิจารณาว่า มาตราไหนไหนมีการปรับปรุงแก้ไขโดยคณะกรรมาธิการเสียงข้างมากแล้วสภาผู้แทนราษฎรทั้งคณะนี่เห็นชอบด้วยไหมก็จะมีการโหวตเป็นรายมาตราที่มีการแก้ไข มาตราไหนไม่มีการแก้ไขเขาก็จะผ่านไป ก็จะพิจารณาวาระสองสภาผู้แทนราษฎรเขาจะพิจารณานี้อย่างนี้นะครับตรงไหนที่กรรมาธิการไปแก้นี่ถ้าสภาผู้แทนราษฎรไม่เห็นด้วยเขาก็โหวตและไม่ให้แก้เขาก็จะคงใช้คงเดิมตามร่างที่ร่างไปส่วนไหนที่สภาผู้แทนราษฎรเห็นด้วยตาม คณะกรรมาธิการข้างมากเขาปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมก็มีการโหวตในสภาผู้แทนราษฎรก็จะเห็นด้วยในส่วนที่แก้ไขเพิ่มเติมอะไรทำนองนี้นะครับมันเป็นการพิจารณาวาระสองในรัฐสภานะครับในสภาผู้แทนราษฎรนะครับทีนี้ ถ้าพิจารณาทุกมาตราแล้วที่มีการปรับปรุงเพิ่มเติมเสร็จต่อไปเขาก็พิจารณาวาระสามในการออกกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรกฎหมายร่างพรบสมนะครับ การพิจารณาวาระสามเนี่ยหมายถึงพิจารณาทั้งฉบับว่าสสในสภาผู้แทนราษฎรจะให้ผ่านไปไหม ถ้าผ่านวาระสามก็คือจบจากการพิจารณาของสส จากนั้นเขาก็จะส่งมอบให้ วุฒิสภานำไปพิจารณาตามวาระ1วาระ2วาระ3ของ วุฒิสภาต่อไปนะครับ หากร่างพรบสมผ่านการพิจารณาของวุฒิสภาด้วย อันนั้นจึงจะจบกระบวนการจากนั้นรัฐบาลก็จะ นำขึ้นทูลเกล้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้เป็นกฎหมายต่อไปนี่ขั้นตอนการออกกฎหมายเป็นแบบนี้ร่างพรบอสมนะครับและขณะนี้อยู่ในขั้น คณะกรรมาธิการกำลังปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมให้มันเหมาะสมและเป็นประโยชน์แก่พี่น้องอสมอยู่นะครับอยู่ในการพิจารณาวาระสองเขาเรียกว่าการพิจารณากฎหมายวาระสองขณะนี้นี่คือความเคลื่อนไหวของร่างพรบสมนะครับส่วนจะนำกลับเข้ามาในสภาผู้แทนราษฎรพิจารณา โหวตวาระสองเมื่อไหร่วาระสามเมื่อไหร่ต้องติดตามข่าวกันต่อไปเพราะในขั้นกรรมาธิการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมต่างๆนี้มันใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับอันนี้ก็นำมาบอกมากล่าวให้พี่น้องอสมได้รับรู้รับทราบนะครับ อีกเรื่องครับที่น่าติดตามน่าสนใจเราก็ไม่ได้ไปสัมผัสกับ เราก็ไม่ได้ไปตามข่าวดูที่รพสตขณะนี้หรือโรงพยาบาลอำเภอของรัฐโรงพยาบาลอำเภอนะสำนักงานสาธารณสุขอำเภอทำนองนี้เราก็ไม่ได้ไปติดตามข่าวในตรงนั้น เรื่องที่น่าติดตามน่าสนใจของอสมอยู่ขณะนี้ก็คือเรื่องตรวจสุขภาพประจำปีอสมนะครับคือก่อนหน้านี้นี่ รัฐมนตรีสาธารณสุขคนเก่าก็คือนายสมศักดิ์เทพสุทินนี่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนที่แล้วนะ ขณะนี้นี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วนะครับรัฐบาลนายกอนุทินชาญวีรกูลนะครับก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วนะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคือนายพัฒนาพร้อมพัฒน์นะครับ ก็มาจากพรรคพลังประชารัฐนะครับ แล้วก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขคือนายวรโชติ สุคนขจรนี่ก็เป็นรัฐมนตรีใหม่นะครับ ทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนี้ก็ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนี้ตั้งแต่วันที่ 19 กันยายน 2568 เป็นต้นไปนะครับก็รัฐมนตรีใหม่แล้วนะครับทีนี้ก็มาดูว่าการสานต่องาน ตรวจสุขภาพประจำปีของพี่น้องอสมนั้น ในพื้นที่ก็ไม่ทราบว่าทำกันไปถึงไหนแล้วตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอำเภอต่างๆจังหวัดต่างๆทางเจ้าหน้าที่เขานัดพี่น้องอสมตรวจสุขภาพประจำปีตรวจคัดกรองต่างๆหรือยังก็ตอนนี้เรายังไม่ได้ติดตามข้อมูลข่าวนี้นะครับหากมีความเคลื่อนไหวอะไรนะครับเกี่ยวกับพี่น้องอสมด้านนี้คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังก็ดีเหมือนกันนะครับ อีกเรื่องนะครับที่เกี่ยวข้องตอนนี้ก็คือข่าวการจ้าง caregiver นะครับก็แน่นอนแล้วครับ เขาไม่จ้างอสมนะเพราะว่าอสมมีเงินรับรายรับอยู่เป็นเดือนคือค่าบริการอยู่ทุกเดือนคือหลักการการจ้าง caregiver โดยอบต.หรือเทศบาลต่างๆนี่เขาได้รับงบประมาณจากสปสช.ซึ่งตามนโยบายของรัฐบาลก็คือให้จ้างประชาชนทั่วไปที่ผ่านการอบรม70ชั่วโมงนะครับเพื่อให้กระจายรายได้ไปสู่บุคคลทั่วไป ทำนองนี้นะครับก็กำลังมีการคัดเลือกกันนะครับตอนนี้แล้วก็จะทำสัญญาจ้างภายในเดือนกันยา caregiver ก็จะได้เริ่มทำงาน1ตุลาคม2568เป็นต้นไปจนถึง30กันยายน2569นะครับ12เดือนนะครับอันนี้ก็นำมาเล่าให้พี่น้องอสมฟังว่าอสมก็ไม่ได้ถูกจ้างเป็น caregiver นะครับไปสมัครเขาคงไม่รับนะแล้วก็มีหลายจังหวัดที่ มีประชาชนที่ยังไม่ผ่านการอบรม 70 ชั่วโมงนี่เยอะ แต่ว่าจำนวนคนที่อบต.หรือเทศบาลจะจ้างนี่ ก็จะจ้างเยอะอยู่ ก็หลายจังหวัดเขาก็มีการอบรมหลักสูตร Caregiver ขึ้นมา ให้ประชาชนคนทั่วไปเนี่ยไปอบรม เลยนะครับ อบรม 70 ชั่วโมง จากนั้นก็สมัคร เข้าทำงานกับอบต.เทศบาลในภูมิลำเนา เพื่อจ้างเดือนละ 5,000 6,000 อะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็นข่าวความเคลื่อนไหวการจ้าง Caregiver นะครับ ข่าวความเคลื่อนไหวอีกล่าสุดนะครับ เดือนกันยายนที่ผ่านมาประมาณวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมานี่ มีเรื่องราวเกี่ยวกับกระเป๋าสมุนไพรนะครับ ที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยเขามีการนำร่องกระเป๋าสมุนไพรกัน ให้พี่น้องอสมแนะนำประชาชนคนทั่วไปนี่ใช้สมุนไพรอย่างถูกต้อง 10 ชนิด ในกระเป๋านั้นก็มีสมุนไพร 10 ชนิดเป็นตัวอย่างสำหรับให้พี่น้องประชาชนใช้ เจ็บไข้ได้ป่วยเล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็นำร่องที่จังหวัดนครปฐมแล้วก็คาดว่าอีกไม่นานก็จะมีการกระจายเรื่องกระเป๋าสมุนไพรอสมเนี่ยไปยังทุกจังหวัดทั่วประเทศในโอกาสต่อไป หน้าตากระเป๋าสมุนไพรเป็นแบบนี้ครับ คือกระทรวงสาธารณสุขมีการเปิดตัวกระเป๋ายาสมุนไพรประจำหมู่บ้าน เดินหน้าสร้างเครือข่ายอสมรอบรู้สมุนไพรทั่วประเทศ แต่ว่าเขานำร่องที่จังหวัดนครปฐมก่อนนะครับ แล้วก็ ในโอกาสต่อๆไปก็จะเดินหน้าโครงการกระเป๋ายาสมุนไพรประจำบ้าน ไปทั่วประเทศนะครับ ให้พี่น้องอสมมีกระเป๋านี้นะครับ ซึ่งในกระเป๋านี้ก็จะมีสมุนไพรทั้งหมด 10 ชนิด แล้วก็มีคู่มือยาสมุนไพรให้พี่น้องอสมได้เรียนรู้ด้วยว่ามีสมุนไพรตัวไหนบ้างรักษาโรคอะไรอยู่ในนี้นะครับ ก็สำหรับพี่น้องที่เป็นอสมทั่วประเทศนะครับ ที่ไม่ใช่จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็รอดูว่า จังหวัดของท่าน จะได้รับการ สนับสนุนกระเป๋ายาสมุนไพรอสมนี้ ในเดือนไหนกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็รอดูกันต่อไปครับสำหรับพี่น้องอสมครับ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวข่าวสารพี่น้องอสม 21 กันยายน 2568 นำมาบอกมากล่าวกันครับ ขอบคุณพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปนี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ